เอาละพวกผมนะครับคุณชายฟิวแล้วนั่นเองอ่าวันนี้อยู่ใน Minecraft ซีรีส์ใหม่นั่นเองเป็นการเปิดตำนาน ตำนานเก่าเลยแหละ <laughs> เอามาเล่นใหม่เพราะมันมี Update มาเยอะแยะนั่นไงก็คือ Minecraft Dragon Block C เปลี่ยนชื่อแล้วเป็น Dragon Block ปกติจะตั้งชื่อว่า Dragonball Dragonball C นะ เปลี่ยนเป็น Dragon Block แล้วโอเคมา ตอนนี้เราสร้างโลกใหม่มาแล้ว ไม่มีอะไรแหละ ไม่เจอ เอ้ย อะไรอะทำไมมันดำๆวะ ซูมได้ไหมเนี่ย ซูมไม่ได้ ขอดูปุ่มก่อน <laughs> ยังไม่สร้างปุ่มเลย อ่า ซูม ฮะ อันนี้คืออะไร มอมะ กดมอมะเพื่อซูม อ๋อ แบบน่าจะไม่โหลดแหละ M เปลี่ยนเป็นวงกลมซะ เจ้าแบบนี่แบบ option entity อ่ะเนี่ยโอเค เปิดเรดาร์ อ่ะ เปิดแม่งให้หมดอะ โอเค มันไม่ได้เห็นเป็นหน้านะ เห็นเป็นไอ้พวกนี้แทน ไม่เป็นไรอ่ะ เอาเป็นว่าภารกิจแรกที่เราต้องทำในซีรีส์นี้คือกด V แล้วก็เลือกเผ่าซะ ว้า เป็นไซย่าฮับไซย่า นาเมก แล้วก็ไอเผ่าฟีเซอร์ แล้วก็มนุษย์ธรรมดา เลือก skin ก็ได้นะ หรือจะใช้ skin ปกติเราก็ได้ แต่ขอใช้ skin ปกติดีกว่า เอาเป็นขอเป็นฮับไซย่าแต่ไม่เปลี่ยนสีหาง เพราะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะเวลากลายร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าโฟร์แล้วมันจะได้เป็นสีแดง ถ้าเปลี่ยนมันจะเป็นไอ้นี่ไง มันจะเป็นสีขาว สีเปลี่ยนสี ผมขาว ผมขาว อ่าไป งับงับ ถ้าจะเล่นสายอะไรดี Warrior จะเน้นต่อย Material Art อ่า น่าจะเน้นกลางๆ ไม่ใช่ Material ดิ Material แปลว่าวัตถุดิบ อ่า แล้วก็อันนี้สายปล่อยขี้ สายปล่อยขี้แหละ ห้า เรียบร้อย สายปล่อยขี้ ชาร์จดู กด C ชาร์จ นี่ ออร่า มีก้อนหินแล้วก็ควันนะนะ ปุ่ม C มันไปซ้ำกับปุ่ม Mark Map ไหนวะ ปุ่ม Mark Map ไม่ใช่ละ ปุ่ม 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 อ่า key config อยู่ไหนวะ ต้องมีคีย์สิ เงียบไม่ใช่ เอ้ามันอยู่ไหนอะ เอ้ยนี่ไงโหเอ้ย มักแบบอ่ะตัวบวกแล้วกัน โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านก่อนเลย ถ้าจำไม่ผิดเราเปิดกล่องเริ่มต้นไว้นะ แต่มันอยู่ไหนอะ หาไม่เจอ อ่า มันต้องอยู่ใกล้ๆจุดเราเกิดดิ กล่องเริ่มต้น ไม่มีกล่องเริ่มต้นก็แย่แล้ว นี่ไงโอเคเจอละ อ่ะ ตกไม่เจ็บ โอเคได้ขวาน อ่ะเก็บมาให้หมดเลย แล้วก็ทุบ ตัวเราเตี้ยอยู่อะ <laughs> มันเหมือน มันเหมือนไปเริ่มที่ภาคเด็กอะ โอเค มา ไปหาที่ตัด ตัดไม้อะไรเหรอ ที่ที่นี่แหละตัดไม้ แต่ตัดไม้แล้วก็ไปหาที่สร้างบ้าน ไม่น่าจะลงมอดตัดทีเดียวลงทั้งต้นมานะ เออ ขวานไม้มันตัดเร็ว ไหม เทียบดูสิ เหมือนขวานไม้จะเร็วกว่านะ มันเบาไงมันเลยเร็ว เงียบ อ่า ไม้ไม้ แบบนี้แบบนี้มันอะไรกัน เงียบ เออมันมีมอดไอ้นี่ด้วยนะ ไปดาวอังคารไปดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยมอดมอดจรวดเออ นั่นแหละ ว่าจะไปอยู่แต่ว่า คราฟไม่เป็นนี่สิ มีคราฟไกลหรืออะไรไหม เดี๋ยวค่อยไปลงแล้วกัน อาจจะไม่ได้ไปด้วยซ้ำ <laughs> มันเป็นมอดแพ็กนะตัวเกมอาจจะ ไม่ได้แจก หรือเปล่า ไม่รู้ดิ ถ้าว่างก็เดี๋ยวทำให้แล้วกัน ถ้าไม่ว่างก็ คงไม่ได้ทำ แงบ เราไม่ได้ลงคลิปมา นานแค่ไหนวะ เป็นเดือนเลยหรือเปล่า ไม่ไอ้ตอนนี้ตอนสุดท้ายละ แล้วก็ไปหาที่ได้แล้ว มันจะมืดแล้ว ต้องเผชิญกับคีปเปอร์งั้นเหรอ ไม่เอาแซ่วันแรกของชาวไซย่า ไปไหนดีอะ ภูเขานั่นดีไหมวะ บินก็ไม่ได้ กด R อ่า กด R ทำให้เคลื่อนที่เร็ว ครับ มันจะ มันจะมีออร่า เอ๊ะหมาเหรอ หมาหรือแกะ หมาว่ะ โอ้โห หมาเต็มเลยอ่ะ อยากได้ไปเลี้ยงอ่ะ แต่ไม่มีกระดูก แต่ถ้าตรงนี้เป็นแกะนะ แน่นอนนะ นั่นไงแกะเจอแล้ว ไปสับหัวมัน เออโอเคน่าจะพอดี เฮ้ยทีเดียวตายเลย นี่แหละพลังของชาวไซย่า ใช้หมัดเปล่าก็ได้ นี่มันมีเอฟเฟกต์ต่อยแล้วนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์อื่นอีก เอฟเฟกต์ปล่อยพลังอ่ะ มันจะแบบ ในหน้าจอ interface เรายังเห็นเป็นพลังขึ้นเลย โอเค ไกล มา อึ๊บ โอเค มีเนื้อละพอน่าจะอยู่รอดได้สักพักหนึ่ง ไม่ ไม่น่าหิวตาย หลอดเลือด ถ้าใครสงสัยว่าหายไปไหน มันอยู่ด้านขวานะ ไอ้หลอดแดงกับหลอด หลอดเหลืองอะ แต่หลอดเลือดคือหลอดแดง หลอดเหลืองคือ การต่อยเนี่ย ถ้าต่อยโดยใช้พลังมันก็จะลดลง แต่ถ้าเราปิดเป็นศูนย์ปุ๊บ มันก็จะต่อยปกติ เอาลดอยู่ดี อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น แล้วไก่ไปไหนแล้วอ่ะ เนี่ยคิดว่าจะหนีพ้น อาหารค่ำวันนี้ จากได้พื้นที่โล่งอ่ะ อุ้ย ขึ้นได้ไหม อือขึ้นได้ดิ มันจะโดดสูง อันนี้หินอะไรอ่ะ ฮะ ลามสโตน หินมะนาว แปลตรงไปไหม น่าจะแปลตรงตัวไป ลองขุดไปดูแล้วกัน เผื่อมันทำอะไรได้สักวันหนึ่ง มันคงไม่ใช่แร่หรอก แค่นี้พอละ นี่ก็มี อะไรวะ บ้านเราต้องอยู่จุดสูงสุด นี่จะไปหาหมู่บ้าน ตรงนี้แม่ง <laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวขอเช็คล็อกแป๊บ ดี บี ซี ล็อก ใช่ไหม นี่ไง มันจะบอกพิกัดหอคอยคารินอยู่ที่ แปดสิบกับหกสิบ โอเค ไปทางนี้ แปดสิบ แล้วก็หกสิบ ไปทางไหนวะ ทางนู้นเลยเหรอ โอ้โห ต้องตรงยาวทางเนี้ย นี่ไง เออ โอเค เจอละ ดีที่ไม่ไกลมาก อ้าย โอ้โห หอคอยพระเจ้า เอ้ย ไก่ ไก่ ขอกินไก่หน่อย ยังไม่หิวเลยอ่ะ ทำไมยังไม่หิวอ่ะ หรือว่าเราเปิดพีทฟูไว้ ใหม่มั่ง ใช่จริงด้วย <laughs> ถึงว่าทำไมไม่หิวไอ้หมู เถอะเอ้ย ปกติที่มันน่าจะหิวไปนานละ นี่ไงหิวเลย <laughs> หิวทันทีเลยอ่ะ เราปิดพลังก่อนดีกว่า มันจะได้ชาร์จรีเจนตัวเองสักหน่อย หอคอยคาริน ตกเจ็บไหมถ้าเราปิดพลัง เจ็บนี่ว่า อยู่ใน safe zone แล้ว ใน safe zone ไม่เป็นไร ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จ้อม ขึ้นไปเอาถั่วเซียนแป๊บ มันจะปีนยากหน่อย อ่า นี่ไง นี่คือสิ่งที่เรานำมา มันมีประโยชน์แล้ว เงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบ โอเค ปีนปีน ไอ้ทางขึ้นตรงเนี้ยแม่งยาก ต้องใช้เทคนิคนิดนึง ในการ ทำไงวะ <laughs> ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วด้วย ฮึบปุ๊บปุ๊บ พยานี่ไงได้แล้วเรียบร้อย โอเคหอคอยคาริน เจ้าแมว แมวโคลินอยู่นี่ อ่า ขอถั่ว ได้มาเดียวเองเหรอ ไม่เป็นไร นี่ไง Flying Nimbus เมฆสีทอง สามารถเรียน skill ได้นะ แต่ปัญหาคือเราสามารถ วางเตียงที่นี่ได้ไหม ไม่ได้วะ เฮ้ยพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์เต็มดวงเหรอ ไม่นะเราจะกลายร่าง แล้วมาคืนแรกพระจันทร์เต็มดวงเลยดิ เอาจริงดิ อืม แปลกๆนะ โอเค แปลงร่างเลยไหม อยากแปลงร่างอะ อยากแปลงร่างเป็นลิงยักษ์ แต่แปลงได้ยังวะ ไม่เอาคุณตอนเด็กก็แปลงร่างได้แล้ว ฮึบฮึบ นี่ที่นี่แหละที่เราจะอยู่ โอเคออก safe zone แล้วใช่ไหมตรงนี้ เอ๊ะมี mod นี้ด้วยฮะ เอามาแปะ ก่อนอื่นสร้างเตียงก่อน เงียบ เงียบ โป๊ะ โถ่เอ้ย พระจันทร์ขึ้นแล้ว กายล่าง ยอด โอม เรียบร้อยกลายเป็นลิงยักษ์ พลังเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งใช่ไหม สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด โอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะเลยนี่หว่า หลายเท่าเลย จาก ร้อยยี่สิบเจ็ด เป็น สี่ร้อย กว่า แล้วพลังปัจจุบันเรามันเท่าไหร่ นี่คือค่าพลังจริงๆ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้าแปลงร่าง หมื่นสามเลยเหรอ เดี๋ยวนี่มันมากกว่าโงกุลละ มากกว่าโงกุลที่ ใช้ไข่มัดไคโออีก โอเคมา อ่า มีจิ้มจุดด้วยค่ะ กดไปสักหน่อยนึง ได้มา คุยเยอะไป ตอนนี้ก่อน ตอนนี้ก่อน มันเยอะไป มันเยอะไป super form ใช้ร้อยหนึ่งเหรอ อัพได้ไหม อัพไม่ได้นะ มันต้องการ ต้องการไม้ ไม้ร้อยหนึ่ง โอเค ไม่เป็นไร เราอยากลองสร้างพลังดู จะสร้างคาเมฮาเมฮาของตัวเอง คาเมฮาเมฮา ฮ่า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  ระเบิดด้วย เป็นพลังขึ้นเต่าแบบระเบิดได้ ไม่ใช่ นี่แหละ นี่แหละ อ้าว โอ้ใช้สองพันแปด ค่อย <laughs> ลดลงหน่อย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบได้ไหม ยี่สิบไม่ได้ โอเค อันนี้ได้ยี่สิบ นะ พลังคลื่นเต่าที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ย หิมะตก บดบัง นอนก่อนแล้วกัน เงียบ อ้าว ทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอเค เช้าแล้วมาทดสอบพลังคลื่นเต่ากัน ใส่เจ้าคีปเปอร์โง่นั่น นี่ท่าชาร์จ ท่าชาร์จ มันขึ้นอย่างนี้เลย ที่ขึ้นเยอะ โอ้ ตายแล้ว เอฟเฟกต์ระเบิด ควันฟุ้งกระจาย เดี๋ยว <laughs> ซอมบี้วิลเลเจอร์ เอาไปกิน นี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่ามันจะยิงเราไหม นั่นไง แม่งยิงจริงนะ ยิงก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่เจ็บสักนิด นะยิงมา เนี่ย ลดเลือดลดแค่หนึ่ง ไปใส่ไหนดี ควรปล่อยให้โดนตัว อย่าปล่อยให้มันระเบิด เอ้ยเนี่ยมีกระดูกแล้ว ไปจับหมาได้แล้ว แต่ก็ไม่มีหมาอยู่ตรงนี้ อ่ะโอเค part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยว part หน้ามาเริ่มสร้างบ้านแล้ว เอ้ยมีเจอแร่ด้วย มีแร่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยว part หน้าค่อยมาขุดกัน วันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย